สวัสดีเหล่าผู้บัญชาการทุกท่านนะครับผม วันนี้เราจะมาสุ่มหาน้องเรมกันนะ นางเอกเบอร์หนึ่งของเรา ผมจะสุ่มจนเพชรหมดเลย หวังว่าน้องจะมาเยอะๆนะ ผมอยากได้หลายๆคอเลย จะได้คอเคลียร์ เฮ้น้องเรมปืนเขาใหญ่มากจริงๆ สุดยอด support ยังไม่ได้อ่าน skill ด้วยนะ ไม่รู้ skill ดีขนาดไหนด้วย แต่ผมจะสุ่มน้องเรม ให้ได้มากที่สุด ผมมีตั๋วลุ้งอยู่ เจ็ดสิบ ใบ เพชรอีก ห้าหมื่นสี่พัน ป่ะ สิบ ใบแรกก่อน ลุ้น น้องเรม ขอละ มาเลย สิบ ใบแรกก็ต้องมาแล้ว ทองทอง ทอง โอ้โห ม่วง ไม่แตกเลยอะแต่ม่วงเยอะมาก เปิดมาก็เกลือ ไม่ได้เปิดนานมาก แวะมาดูเอมิเลียดิ ฉันไม่เปิดเธอหรอก ฉันจะเปิดนางเอกของฉัน โลที่ยี่สิบ โอ้โห ม่วง ไม่แตกด้วย แย่แล้วเรา เราแย่แล้ว ทำไมนางเอกออกยากจังวะ หมุนหน่อย หมุนหน่อย ไปครับผม สามสิบใบ ทองทองให้ชื่นใจหน่อย ไม่ได้สุ่มตั้งนาน อือหือ ยังแสงม่วงอยู่ ผมว่าแปลกๆอะ เริ่มมีอะไรแปลกๆอะ เรทกี่เปอร์เซ็นต์อะ สองเปอร์เซ็นต์นะเว้ย pick up มันจะไม่มาได้ยังไงวะ สี่สิบแล้วนะ น้องเล็ม โอ้โห แปลกๆอะเพื่อนๆ ผมว่ามันมีอะไรผิดพลาดตรงไหนแน่ๆเลยว่ะ สี่สิบไม่มา แวะไปเปิดเอมิเลียสักทีไหม ขัดดวงไหม ขัดดวง เกินไปเปล่า ขออีกทีนึง ขออีกทีนึง เฮ้ย นางเอกอะ นางเอกทำไมออกยากจัง โอ้โห ผมว่ามีอะไรแปลกๆแล้วอะ เกินไป ห้าสิบ ห้าสิบใบไม่มา หกสิบแล้วนะ คิดว่าวันนี้ต้องแบบมาแบบสี่ห้าตัวแล้วอะเออ สองตัวไปเลยได้ปะเกลือมาเยอะแล้ว หนึ่งตัวตัวสุดท้าย ไปเลย ไปเลย
ソルジャーファルコン。
Abnormal น้องเลม น้องเลม เออ น้องเลม เลมมา นางเอก
ウェイザース編脅迫の使用人、
โอ้โหกว่าจะมาหกสิบ
レモと申します。
ไม่เป็นไรอย่างน้อยน้องก็มา
よろしくお願いします。
ต่อเนื่องเลย ต่อเนื่องน้องกำลังมาแล้ว น้องกำลังมาทุกคน เจ็ดสิบ มาสองตัวสามตัวไป โอ้โห แตกอีกแล้ว เฮ้ย มันได้ยากจังอะ พอบอกจะใช้เพชรให้หมดนี่รีบ รีบให้เผาเลยนะเกมนะ เกิน มา สู้อ่ะ สู้ น้องเลมผมต้องโหด ช้าๆดูบ้าง ทอง โอ้โห แสง เออ มีทองทอง สองตัวไป หนึ่งตัวตัวที่สอง นางเอกมา Abnormal อู้ เตต้าหลุดเรท อือหือ
こんにちは。
ลีโอน่าตัวใหม่เหรอ
私はレオナ。こっちは可愛いライオンのティミ。よろしくね。
ตัวนี้ผมยังไม่มี หลุดเรทเฉยเลย แต่เป็นตัวใหม่ก็โอเค เท่ากับ แปดสิบ มาสองนะ แปดสิบ มาสองนี่เราแบบ เราเกลือมากนะ ปกติเราต้องมาสี่นะ แบบครึ่งครึ่ง ไม่พูดพร่ำทำเพลง เปิดต่อครับผม น้องเลมเท่านั้น ผมอยากได้กรอบน้องเลมอะ <laughs> ได้ไหมอะเกม โอ้โห แตก หนึ่งร้อยแล้วนะ หนึ่งร้อยแล้วนะ หนึ่งร้อยสามตัวไปสวยๆ ทองทอง ฮึบ อื้อหือ เออ แตกทอง Abnormal สองตัว ตัวสุดท้ายอีกแล้ว ตัวสุดท้ายมาชัวร์เหมือนเดิม
ね。
น้องเลมมาตัวสุดท้าย เพราะเธอคือคนสุดท้ายของผม Abnormal Abnormal โอเค เลมตัวที่สอง
ウェイザース編脅迫の使用人。
หนึ่งร้อยมาสามตัวเป็นเลมสอง ไปต่อครับผม ขอหน่อยขอหน่อย ทองทองอ่ะขอหน่อย เออไม่ต้องลุ้นเยอะทองทองมาสองตัวสามตัวไปเลยไป โอ้โหหนึ่งตัวตรงกลาง ขอสองมันมากไปเหรอวะ
何でも。
Abnormal อู้หลุดเรทอีกแล้วพอไม่ใช่ตัวสุดท้ายมันหลุดเรทว่ะเตต้า โอ้โหดูปี
お兄ちゃん知ってた。
มาทำไมครับเนี่ย ไปต่อครับผม อืบทองทองม่วงละอู้ยแตกไหม ไม่แตกด้วยหัวผมแตกแล้ว ตอนนี้เราเปิดไปร้อยยี่สิบแล้ว สี่ตัวเป็นเลมสองไปต่อครับผม เลมตัวที่สามโลนี้แหละ ทองทองเพื่อนๆ อุ๊ยอุ๊ยอือ โอ้โหแตก ร้อยสามสิบ เริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้วโคตรเกลือเลยว่ะ ทำไมนางเอกผมมันออกยากจังอะ เหมือนเกมเขารู้อะ เออแล้วแบบนี้ทองทองสองตัวสามตัวสี่ตัวไปเลย หนึ่งตัวอยู่เกือบสุดท้ายประมาณตัวที่เจ็ดตัวที่แปด ตัวที่เจ็ดสิ
よろし。
Abnormal น้องเลม โอเคตัวที่สาม ร้อยสี่สิบโล
メイザース編脅迫の使用に。
โอ้โหใจคอ มายากเหลือเกิน
ご命令。
ไปต่อไปต่อเลยตอนนี้ดวงมาแล้วไปต่อ น้องเลม โอ้โหม่วงอีกแล้วไม่แตกด้วย หัวผมแตกแล้ว ต่อไปโลที่ร้อยหกสิบไปต่อครับผมขอเลมตัวที่สี่ก็ยังดี ขอให้มันสามดาวอ่ะสวยๆ เออนั่นแหละเบิ้ลเลยไหมขอเบิ้ลได้ไหมขอบวกหนึ่งได้ไหมขอเยอะไปไหม ไม่ได้ขอเยอะเลยนะเออสองตัวเอาว่ะ Abnormal สองตัวบวกหนึ่งไปนะขอร้องอะ
よろしくお願い。
ถ้าถ้าเลมมาสองตัวเปิดต่อโอเคปะถ้าเลมมาสองตัวเปิดต่อเลย Abnormal โอเคตัวที่หนึ่งมาแล้วตัวที่สี่แล้ว มาใจมาแล้วเว้ยใจมาแล้วเว้ย
メイザース編脅迫の使用に。
ขออีกตัวหนึ่งขออีกตัวหนึ่ง Abnormal อู้มิสลิก ผมอยากเปิดต่อมันเป็นบวกอ่ะ
人間が存在する限り、
อุ้ยโคมา
不正は絶対に。
โอ้โห อ้าวเผลอจิ้มไปแล้วอ่ะไม่รู้ไม่รู้เปิดแล้วไม่รู้ <laughs> ร้อยเจ็ดสิบโล โอ้โหเรียบร้อยเลยเป็นไง แตกเลยครับผม อือหือ ต่อไปก็ร้อยแปดสิบอ่ะ ไป ไปต่อครับผม บวกหนึ่งมันต้องมาสิวะ น้องเลมอ่ะน้องเลมเลยนะนางเอกนะ อือหือ เรียบร้อย เอมิเลียเราจะเปิดดีไหม ไม่เปิดอ่ะเปิดหลอกไปงั้นแหละไปน้องเลมต่อ ร้อยเก้าสิบแล้วนะ ช้าๆดูบ้าง ทองทองครับผม บอกไว้ก่อนทองมันจะได้มา อือหือ ตายแล้วตายแล้วเราเราแย่แล้วต่อไปสองร้อยแล้ว สองร้อยโลอ่ะ จบที่สองร้อยได้ไหมบวกหนึ่งอ่ะขอร้องละ ขอร้องละ โอ้โหไม่จบอ่ะ ไม่น่าเปิดต่อเลยวะ <laughs> จบที่สามดาวก็ดีอยู่แล้ว โอ้โห ต้องเจอหมุนวะต้องเจอหมุนให้งง หมุนให้งง สองร้อยสิบ น้องเลม นางเอก โอ้โหไม่แตกทองด้วย ใจคอจะไม่มากันเลยใช่ไหม โอ้มันออกเบิ้ลแล้วมันก็ไม่มาอีกเลยอะ สองร้อยยี่สิบครับผม มีเท่าไหร่ใส่ให้หมดจริงๆ ทองทองก่อนทองทอง อือหืออือหือ เออแตกทองใส่หน้าหูสว่างจ้าเลยเมื่อกี้ โอ้ตัวที่สองด้วย Abnormal โอ้โหเอลิเชียน แทบจะกรีดร้อง
ご主人様のメイド
อุ้ยเป็นไพเวตี้โอเคให้อภัย
クリバティです。
ไพเวตี้ชุดเมดน้องแมวเหมียวโอ้โหใจละลายเออตัวนี้โอเคเอาตัวนี้เอาเอาเอา โอ้โห บวกหนึ่งมันจะไม่มาจริงหรอ บวกหนึ่ง อือหือโอ้โหตายแล้วตายแล้วเราเราแย่แล้ว เหมือนเพชรจะหมดนะเหลือรอบสุดท้ายปะ เหลืออีก หกพัน เพชร สองร้อยสี่สิบโลแล้วตอนนี้ เจ็บหนักมากเลยอ่ะ เพื่อนน้องเลมคนเดียว ทอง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  ม่วงอีกแล้วอืม อือหื อ ซูดก่อนซูด สุดท้ายแล้วว่ะ ใจคอมันจะไม่มาจริงๆหรอ เมื่อกี้เราเปิดอุ๊ยเราเปิดไปเยอะมากเลยนะ เกือบร้อยโลอ่ะน้องเรมไม่มา มาตัวอื่น สุดท้ายแล้วหมดแล้วเพชร เพชรหมดแล้วไม่มีให้เปิดแล้ว ถ้าเรมจะมาก็ต้องมาตอนนี้แหละ จบสวยๆ ขอจบสวยๆ ขอร้องละ ขอร้อง โอ้โห เรียบร้อย แตก โอ้โห บวกหนึ่งไม่ได้อ่ะ ได้แค่สามดาว แลกไหม แลกเพิ่มไหม แลกได้ห้าตัวหกตัวนะ โอ้โห เกือบบวกหนึ่งอะ เกือบบวกเจ็ดแล้วนะ
まだまだ
อัพน้องเรมซะหน่อย
レムはもっと強くなって皆さんをお守りしなければ。力仕事ならレムにお任せください。
สามดาวเรียบร้อย
少しは姉様に近づけたでしょうか。
กูอยากให้มันขึ้นบวกอ่ะ โอ้โห
お覚悟を。
อือหือ ทำไมไม่เอาภาพภาพน่ารักน่ารักมาวะ ทำไมเอาตอนดุเดือดมา ผลประกอบการวันนี้ สองร้อยห้าสิบ โล ได้น้องเรมไปสี่ แล้วก็หลุดเรทไปอีกสี่ อื้อหือ เสียดายอ่ะ คือผมไม่ได้เปิดนานแล้วอ่ะ แล้วก็แบบปกติเราจะไม่เกลือขนาดนี้นะ แล้วก็ไม่หลุด มันหลุดเรทด้วยแหละ ปกติมันก็จะแบบได้ตัวในเรทอะเยอะกว่านี้ แล้วก็มีตัวหลุดเรทประมาณนี้แหละ แต่ตัว ตัวในเรทอะมันต้องมาแบบมามากกว่านี้ รอบนี้มันก็เลยดูแบบดูน้อยนะ เสียดายเหมือนกันเปิดตั้งเยอะ โอ้โห แค่บอกว่าจะเผาเพชรให้หมดนี่ เกมเขาก็ล่อเรายันสุดจริงๆ ยอมและยอม ก็สามดาวก็โอเค เดี๋ยวไปแลก เดี๋ยวไปหาเพชรมาเพิ่มหาตัวมากดต่อ แล้วก็อาจจะใช้ตัวทองแลกให้มันครบๆไป ดูก่อนแล้วกัน คลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ